เรื่องไปจองอะไรทุกอย่างนะบางทีต้องเบียดกับเขาอ่ะผู้ชายสู้เราไม่ได้หรอกเห็นอายุอย่างเงี้ย ไปดูเถอะอยู่ข้างหน้าประจำ ชื่อสุธาทิพย์วงศ์วิกิตอายุ 69 เดือนหน้าก็ 70 แล้วอาชีพตอนนี้ก็ทำของดีในชุมชนคือข้าวต้มน้ำวุ้นทุกเย็นศุกร์เสาร์ แล้วก็ไปนั่งโต๊ะจองโต๊ะที่ถนนข้าวสาร จุดเริ่มต้นก็หลานเฟนที่เขาให้ไปจองโต๊ะก็ทีแรกก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาทำกันยังไงบอกไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจัดการให้เดี๋ยวหนูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเขาก็พาไปทีแรกก็เอ๊ะเรามานั่งทำอะไรกันตรงนี้หมายความว่ายังไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ไหม พอเข้าไปข้างในก็สนุกดีแล้วก็มีรายได้ด้วยที่เรามาจุนเจือ เขาก็พยายามหางานให้เราดีมาก
อย่าส่งไปให้รายการที่10
เนี่ยป้าก็ทำป้าทุกวันนี้ พอเสร็จจากนี้นะประมาณ3 โมงเช้าก็ทำนู่นทำนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พอได้เวลา6 โมงก็ไปจองโต๊ะไปนั่งจองโต๊ะ เจอนะเพราะว่าเขาคงสงสัยว่าป้ามากันทำไมเพราะในชุมชนนี้จะมีป้าพวกป้าจองโต๊ะกันหลายคนประมาณ10 กว่าคน ไปเลยเป็นกลุ่มเลยเป็นกลุ่มเลยเพราะว่าลูกค้าเยอะ ลูกค้าวันศุกร์เสาร์เนี่ย แทบจะแย่งกันเลยมันจะมีเพจอื่นด้วยไงเขาก็มาทำเหมือนกันแต่เขาไม่พิสดารเหมือนเราของเขาวัยรุ่นของเรา วัยสวอ่ะ วัยเก๋า จะไปถึงที่นู่นนะต้องนั่งจักรยานต้องเอาจักรยานขี่ไปนะพอเฟนก็ว่าอ้าวมาได้แล้วเราก็ขี่จักรยานไปแล้วไปท่าช้างแล้ว ไม่ยากเลยสบายสบายลูกชิวๆ และอีกอย่างหนึ่งมันก็เจอเพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีดนตรีฟังเพราะๆด้วย สนุกสนุกมาก อย่าดูถูกอย่าดูถูกคนแก่ อย่าดูถูกผู้สูงอายุ ไม่ได้ผู้สูงอายุทำได้ทุกอย่างเหมือนสาวๆนะลูก ป้าก็มีสมองป้าก็มีความรู้สึก มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอย่างวัยรุ่นได้ โอ้โหดีกว่าผู้ชายอีกด้วยบางทีผู้ชายยังทำไม่ได้เลย เรื่องไปจองอะไรทุกอย่างนะบางทีต้องเบียดกับเขาอ่ะผู้ชายสู้เราไม่ได้หรอกเห็นอายุอย่างเงี้ย ไปดูเถอะอยู่ข้างหน้าประจำ